คือการ mix and match นะคะ คือตัวละครหลักคูณกับธีมนั่นเองเนาะ ซึ่งธีมก็อาจจะเป็น seasonal เป็นธีมกระแสหรือว่า evergreen ก็ได้ แบบหมาบวกดอกไม้อะไรเงี้ยก็ได้เหมือนกันเนาะ step ที่ 2 คือดูตลาดแล้ว mix and match เมื่อกี้จินพาไปดู Etsy ใช่ไหม โดยที่เราตั้งไว้ว่าเราจะมีตัวละครหลักแล้วก็ธีม แต่เราจะไปดูตลาดเพื่อสืบกระแส ขั้นต่อไปเนี่ยที่ตัวละครหลักกับธีม ก็คือไปหาธีมก่อน ช่วงนี้ต้องทำอะไรส่ง เสร็จแล้ว step ที่ 2 ดูตลาดหาตัวละครหลัก อะไรเป็นกระแสอยู่ เราก็ได้มาว่าเป็นกูสเราอะก็ไม่ได้จะเชื่อตัวเองทันทีว่าต้องเอา Father Day เนี่ยผสมกับห่านสิ เพราะว่าไอตัวฝั่งเนี้ยเรายึดมาก่อนแล้ว เราก็ต้องทำการ proof อีกรอบหนึ่งก็คือมา step ที่ 3 เอาอี2ตัวเนี้ยมารวมกัน แล้วก็ search บน Etsy พอไป search เสร็จเราก็จะเห็นผลลัพธ์ว่าเราอะควรทำหรือไม่ควรทำ คือ step เนี้ยตลาดอะกำลังบอกอะไรเรา หน้าที่สำคัญที่สุดเลย ตัดสินใจทำหรือไม่ทำแล้วก็ลอง อันนี้คือ step ทั้งหมด